สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับกับช่อง SaBoDoHoo Live Audio นะครับนี่ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ พระใหญ่นะครับ พระใหญ่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะครับ พระแกะสลักนะครับ วันนี้ผมก็ได้มารีวิวนะครับเจ้ารถสกูตเตอร์น้ำมันตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสออกมานะครับก็เลย จะมารีวิวให้ ท่านผู้ชมดูสักหน่อยนะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวว่ามีอะไรบ้างนะครับ ได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ โดยรวมๆนะครับก็จะมี อันนี้ล้อนี่ สั่งจากใน Lazada นะครับทั่วไปเลยนะครับ ล้อตัวนี้ก็สั่งจากใน Lazada นะครับถ้าขาดล้อก็ จะวิ่งไม่ได้นะครับ ล้อตัวนี้ก็ คู่ละพันสองนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ อันนี้คือชิ้นแรกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับโครงนะครับโครงตอนแรกผมกะว่าจะทำเองนะครับทีนี้พอ คิดไปคิดมาก็ ไม่มีเวลาทำนะครับไม่มีเวลาทำ ก็เลยต้องหาจ้างเอานะครับในในกลุ่มในเพจนะครับก็ก็พอดีได้พี่เขาช่วยเอาไว้นะครับเดี๋ยวผม ขึ้นลิงก์หน้าจอไว้ให้นะครับว่า ว่าโครงนี้ผมสั่งจากที่ไหนมานะครับ โครงตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับรวมส่ง นะครับ นี่ ต่อไปครับ เครื่องนะครับเครื่องหกสิบสามนะครับ เครื่องหกสิบสามนี่เป็น เป็นของบางต้นนะครับ บางต้นหนองโอ่งนะครับอันนี้ก็ได้ ได้พี่เขาเหมือนกันนะครับก็วิ่งไปรับเครื่องที่ ที่ ที่ที่ร้านเลยนะครับก็อันนี้ได้จากบางต้นมานะครับพี่ต้นนะครับก็คือเครื่องตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย
Okay.
บาทนะครับไม่ได้รวมตัวนี้นะครับ ส่วนท่อนะครับ ท่อนี้ก็เห็นเห็นเห็นเลยนะครับนี่นี่ ต้นสุพรรณนะครับ อื ท่อตัวนี้ ท่อนี่หนึ่งพันหกร้อยบาทครับ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากพี่บางต้นเหมือนกันนะครับได้จากพี่ต้นนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ส่วน ส่วนที่ยืนนี่นะครับ ไอ้ที่ยืนตัวนี้นะครับก็ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะฮะ
Uh-oh.
นะครับที่ยืนนะครับ แล้วก็จะมีไฟ ไฟตัวนี้สั่งจากใน Lazada นะครับนี่ปิดเปิดได้ ปิดเปิดได้นะครับ สว่างนะครับตอนคืนนะครับ นี่ฮะ ไฟตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับจากใน Lazada นะครับ ส่วน ตุ๊กตาแฮนด์นะครับส่วนส่วนแฮนด์นะครับ แฮนด์ตัวนี้ก็ได้จากพี่ต้นนะครับบางต้นหนองโอ่งนะครับ บางต้นหนองโอ่งนะครับแฮนด์ตัวนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ แฮนด์ตัวนี้นะครับไม่รวมไม่รวมเบรกมือนะครับ ไม่รวมเบรกมือนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้กันล้มนะครับ กันล้มนี่ กันล้มนี่คู่ละร้อยนะครับ คู่ละร้อยหน้าหลังนะครับนี่ นี่นะครับโดยรวมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเบรกนะครับ เพราะเบรกนี่ก็สั่งมาจากพี่ต้นเหมือนกันนะครับแต่ก็ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็สั่งจากใน Lazada ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันแต่พอดีผมรีบร้อนนะครับก็เลยสั่งจากพี่ต้นนะครับนี่ ตัวนี้คู่ละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ นี่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ โดยรวมนะครับ นี่ สวยไหมล่ะครับ ส่วน มือบิด นะครับ มือบิดตัวนี้ มือบิดนี่ก็ รวมสายด้วยนะครับก็ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ยิบย่อยนะครับยิบย่อยอีกหลายอย่างนะครับก็อันนี้รวมๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีพวกน็อตพวกนี้แต่ผม แนะนำก่อนนะครับว่า น็อตเนี่ยตอนแรกอ่ะผมไล่น็อตเป็นไทเทนะครับ แล้วถ้าเอามาใช้งานจริงเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับขับไปขับมานี่คือน็อตน็อตคลายเลยนะครับ
Oh my god.
น็อตคลายเลยนะครับใช้ได้แต่ที่แบบไม่สั่นนะครับ ใช้ได้แต่แบบที่ไม่สั่นนะครับส่วนพวกตัวเครื่องเนี้ยให้แนะนำให้ใช้น็อตปกตินะครับมันจะยึด ยึดติดนะครับ นี่ฮะ ส่วนโซ่นี่ก็เป็นโซ่ลาลินนะครับของเวฟ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับถ้าเป็นโซ่ของธรรมดาเลยที่ก็จะ ก็จะไม่แข็งแรงนะครับตัวนี้จะแข็งแรงกว่านะครับ เจ นี่ครับอันนี้ก็เป็นโดยรวมนะครับโดยรวมนะครับ ครับ อ่ะ หากมีใครสงสัยท่านใดก็สอบถามมาได้เลยนะครับ จากในช่องทางของผมได้เลยนะครับ นี่ ไม่มีอะไรครับวันนี้วันหยุดครับก็เลยมารีวิว ให้ดูนะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับ นี่ สวยไหมครับเฮ้ย นี่ ครับโอเคนะครับ เรียบร้อยครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็สวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ